โอ้สายแรงมากสายแรงมากโอ้โหโอ้โหบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึดเอวจะหักแล้วลูกบึดจำบึดจำบึดจำบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึดโอ้โหดูเอาเถิดค่ะแม่แม่ขอบคุณค่าด้วยลูกยกหัวด้วยเหรอ ขอบคุณค่ะงัดทางงัดทางงัดทางงัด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 โอ้ เก่งมากเออยังไงดึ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 งไอ้ สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตน้องนักเรียนนะคะ เรียนได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะคุณครู 70%แล้วค่ะ วันนี้ ให้นักเรียนมาโชว์กับพ่อควานของน้องนะคะ น้องลิซ่าค่ะ กวัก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 อ่ะมับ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 ทุจ้า โอ้ยมีความมั่นใจมาก โอ้โหจ้าเป็นทุจ้ามาอยู่ที่ให้น้องกินคือมันแก้วนะคะ ปอกเปลือกล้างเรียบร้อยค่ะ ลำดับต่อไปจะเป็นท่าได้เอางัดทางงัดแล้วบอกท่านี้ก่อนบอก อ๋อยกขายกขาอันหนึ่งสอง มับไป เก่งจังเลย ต่อไปทำยังไงคะเอามารับรางวัลก่อน นี่ต้องให้พ่อควานเขาสอนให้รู้เทคนิคให้เป็นนะคะ เพราะว่าน้องก็ต้องอยู่กับพ่อควานเขาตลอดเนาะค่ะแม่แม่ไม่ได้อยู่กับครูนะคะ เอางัดก่อนบอก
อย่าเพิ่งนั่งลงก่อน
อ๋อนั่งลงก่อนนั่งลงก่อน <laughs> น้องต้องนั่งลงก่อนลูกจ๋า น้องยังตัวน้อยๆอยู่ยัง ต้องเรียนรู้ไปอีกเยอะนะคะแม่แม่เมื่อกี้ยกขาต่อไปแล้วก็จะเป็นท่านั่งท่านั่งเป็นท่านั่งโพสท่านะคะหนึ่งสองหนึ่งสองสามหมาบไอ้ เก่งจังเลย เก่งจังเลยค่ะ รับรางวัลค่ะ
อันนี้เต้นมาเต้นมาเต้นยังไงเป็นยังไงบ้าง
ต่อไปท่าอะไรคะ เอาใส่หัวดึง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  ต่อไปอะไร ใส่ก้นค่ะมับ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 ฮึบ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 บุดจำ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 บุดฮึบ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 โอ้โหสายสะบัดแรงมากค่ะแม่แม่โอ้ ดูก้นค่ะดูก้นดูสะโพกดูความสะโพกก็ต้องให้นะคะแม่แม่โอ้โหโอ้โหโอ้โห ฮึบฮึบโอ้ ต่อไปท่าอะไรคะเอางัดทางงัดทางงัดทางงัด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 โอ้ เก่งมากเออยังไงดึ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 งไอ้ อาสายก้นสายก้นไหนฮึบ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 ไอ้เยอะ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 สายเกินสายเกินฮึบฮึบฮึบแม่แม่ต้องสังเกตดูนะคะ ช้างเต้นควานก็ต้องเต้นด้วย ถ้าอย่างนั้นถ้าช้างเต้นควานยืนเฉยๆเขาก็จะนิ่งตามเรานะคะแม่ๆเราต้องมีอารมณ์สุนทรีกับเขาด้วยนะคะดูสายก้นค่ะสะบัดแรงมากเอางัดอีกงัดอีกงัดอีกโอ้โหงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
มาหันหน้ามาขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะด้วยลูกเก่งมากเลยจ้านี่ก็มา จ้าอัปเดตวันที่22นะคะมิถุนายน 2500 เท่าไหร่คะนี่67นะคะแม่ๆน้องก็เรียนมาได้ 70%แล้วนะคะ ก็ เดี๋ยวไปเรื่อยๆนะคะแม่ๆพัฒนาการตอนนี้ได้ 70%แล้วเร็วๆนี้ก็น่าจะได้เรียนจบกันเนาะค่ะน้องนิกก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะในส่วนของท่าเนี่ยไม่น่าเป็นห่วงอะไรเลยนะคะน่าเป็นห่วงตรงออกเดินเพราะว่าน้องจะมีความรู้สึกหวาดเสียวหวาดกลัวกับสิ่งรอบข้างพอสมควรนะคะแม่ๆฉะนั้นเวลาออกเดินก็ต้อง safe safe กันหน่อยเนาะค่ะไม่อยากให้เขาจำในสิ่งที่เขาหวาดกลัวนะคะระยะเวลาในการออกเดินเนี่ยบอกไม่ได้ว่าต้องหยุดวันไหนไปถึงวันไหนนะคะต้องไปเรื่อยๆเอาวันที่เขาแบบชัวร์มั่นใจ 100% เนาะค่ะแม่ๆหมดแล้วเหรอคะคุณครู
หมุนห่วงหมุนห่วงเลยหมุนห่วงหมุนห่วงก่อน
หมุนห่วงหมุนห่วงก่อนหมุนห่วงฮุลาฮูปนะคะฮุลาฮูปหนึ่งสองมับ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 ไอ้เยอะไอ้เยอะไอ้เยอะโอ้หมุนแบบ 100%เลยค่ะแม่แม่มั่นใจไม่กลัวค่ะไอ้เยอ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 ะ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 เอางอขึ้นด้วยงอขึ้นด้วยไอ้เยอะเก่ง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 ขอบคุณค่ะโอ้ยเสียงดังโอ้เสียงดังมาก เสียงดังมากค่ะแม่แม่ FC เราก็มีกำลังใจให้เขาตลอดนะคะแม่แม่เพื่อให้เขามีกำลังใจว่าเขาทำตรงนี้มันถูกต้องแล้วนะคะบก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 บอ่ะบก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 ไอ้เยอะบกด้วยจะงัดด้วย ไอ้เยอะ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  ฮึบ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  ยกหัวยกหัวอันนี้งัดเหรออันนี้งัดอันนี้งัด งัดเป็นแล้วจะงัดอย่างเดียวเลยนะคะแม่แม่ก็ถือว่ายอมรับเลยในพัฒนาการของน้องเนี่ย ไปเร็วมากนะคะพัฒนาการดีเยี่ยมเลยค่ะแม่แม่นะคะ เนอะ ไอ้เยอะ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  ตัวตุ้มปุ๊กอยู่ค่ะแม่แม่ตัวเล็กตัวน้อยนะคะก็ใช้ระยะเวลาในการเรียนประมาณ1 เดือนถึง1 เดือนครึ่งนะคะไอ้เยอะไอ้เยอะ ไอ้เยอะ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  ไอ้เยอะไอ้เยอะไอ้เยอะขอบคุณค่าด้วยลูกโอ้ เรียนจบแล้วค่ะเรียนจบแล้ว ก็แต่ละเชือกจะไม่เหมือนกันนะคะบางเชือกเดินจบก่อนบางเชือกท่าจบก่อนจะไม่เหมือนกันเพราะว่าพื้นฐานของแต่ละเชือกจะมาไม่เหมือนกันนะคะบางเชือกเขาคุ้นชินกับถนนคุ้นชินกับคนกับรถกับหมูหมากาไก่บางเชือกอยู่ในป่าไม่คุ้นชินกับอะไรเลยก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยไปเอาเนาะค่ะแม่ๆค่อยๆดูกันไปว่าเขาจะเรียนจบในรูปแบบทางไหนนะคะ คุณครูเปิดคอร์สเรียนตลอดนะคะแม่แม่ FC ทักมาสอบถามได้นะคะอยากจะส่งลูกๆของท่านมาเรียนเพิ่มเติมท่าไหนอยากให้เป็นแบบไหนมีเวลาจำกัดขนาดไหนมาคุยกันได้ก่อนนะคะเรามาคุยกันก่อนเนาะค่ะเนาะ ทักมาถามเราโทรมาถามเราได้เลยนะคะID Line ก็อยู่หน้าเพจแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ต่างๆนะคะช่องทางการติดต่อสื่อสารเนาะค่ะแม่ๆเผื่อท่านใดแบบว่าไม่สะดวกจะคอมเมนต์นะคะไม่สะดวกจะพูดคุยทางแชทน้องนิกขอโทรหาได้ไหมโทรเข้าหาได้ตลอดเลยนะคะแม่ๆมาคุยกันก่อนเนาะค่ะเนาะช้างบางเชือกวิธีไอทางแก้ไม่เหมือนกันนะคะยินดีรับนักเรียนทุกเชือกนะคะ โอเคค่ะยังไงน้องนิกก็จะมาอัปเดตเด็กๆเรื่อยๆนะคะแม่ๆวันนี้ก็ได้ประมาณนี้นะคะก็ต้องมารอดูกันว่าตอนน้องเรียนจบจะขนาดไหนนะคะจะน่ารักขนาดไหนเนาะ ทางนี้ทางนั้นท่านใดอยากจะมาหาน้องตอนนี้ก็มาได้เลยนะคะแต่ว่าต้องให้ควานอยู่ด้วยนะคะแม่ๆต้องให้ควานต้องให้ครูอยู่ด้วยอย่าเข้ามาสุ่มสี่สุ่มห้าเพราะว่าน้องไม่คุ้นชินกลิ่นน้องอาจจะแบบว่าตกใจได้นะคะเนาะ ไหนทูจ้ายังไงคะ จะงัดจะงัด เออ เออโอ้กราบ3 ครั้งเลยค่ะแม่แม่ FC ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เสียงค่ะนี่เสียงดีมากเลยค่ะแม่แม่ ทั้งบกทั้งงัดค่ะทีนี้ นะคะก็จะเป็นอีกเชือกหนึ่งที่มีความสามารถหลากหลายรูปแบบนะคะฝากแม่แม่เป็นกำลังใจให้น้องนักเรียนของคุณครูด้วยนะคะ
เอวดิเอวดิ
ฮึบฮึบงัดทั้ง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 งัดไม่รู้จะงัดหรือจะส่ายหัวดีค่ะคุณครู
ซ้ายตุ๊ดตุ๊ดซ้ายตุ๊ด
ฮึบฮึบโอ้สายแรงมากสายแรงมากโอ้โหโอ้โหบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึดเอวจะหักแล้วลูกบึดจำบึดจำบึดจำบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึดโอ้โหดูเอาเถิดค่ะแม่แม่ขอบคุณค่าด้วยลูกยกหัวด้วยเหรอ
ขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าเหนื่อย
<laughs> ขอบคุณค่ะโอเคค่ะโอ้ โอ้ โอ้ โอ้ครับ น่ารักมากๆเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะแม่แม่ FC ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะเดี๋ยวพอให้กำลังใจตลอดค่ะแม่แม่ไม่ต้องกังวลว่าน้องจะหิวนะคะมีกำลังใจให้ตลอดเลยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ไปแล้วค่ะ